ยืนยันสิทธิ์เนี่ยน้องยืนยันสิทธิ์ได้เพียง1คน1สาขาเท่านั้นนะครับกดปั๊บก็คือสาขาไหนที่ต้องการจะเรียนเลือกสาขานั้นยืนยันสิทธิ์นะครับแต่ระบบเราออกแบบมาให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจได้นะครับเผื่อเราติดหลายที่และเราก็กดพลาดนะครับน้องสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจได้ทั้งหมดรวมแล้ว3ครั้งของการยืนยันนะครับยืนยันครั้งที่1ยืนยันผิดก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นยืนยันครั้งที่2ยืนยันเปลี่ยนแปลงอีกเป็นยืนยันครั้งที่3พอครบ3ครั้งแล้วน้องจะเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไม่ได้นะครับดังนั้นดูให้ดีนะครับตัดสินใจให้ดีว่าต้องการที่จะเรียนที่ไหนจริงๆนะครับแล้วก็กดเลือกสาขานั้นเพื่อยืนยันสิทธิ์เมื่อยืนยันเสร็จเรียบร้อยน้องจะไม่สามารถสมัครรอบต่อไปได้เลยคือยืนยันสิทธิ์รอบหนึ่งแล้วรอบ2สมัครไม่ได้ถ้ามีสาขาใดที่ตอนนี้เปิดรับรอบ2ไปแล้วแต่ยังไม่ประกาศผลเพราะรอบ2จะไปประกาศผลเนี่ยเดือนพฤษภาคมน้องสมัครรอบ2ไปแล้วแล้วน้องมายืนยันสิทธิ์ในวันที่7วันที่8กุมภาการสมัครรอบ2ที่น้องสมัครไปแล้วกลายเป็นโมฆะการสมัครนั้นจะกลายเป็นโมฆะทันทีนะครับดังนั้นตัดสินใจให้ดีนะครับตัดสินใจเลยเอาไม่เอาถ้าเอาไอ้ที่สมัครไว้แล้วประกาศผลรอบ2ก็จะกลายเป็นโมฆะนะครับแต่ถ้าไม่เอารอบนี้น้องก็รอผลของรอบ2ได้ถ้ารอบ2ประกาศมาพลาดน้องจะย้อนกลับมาเพื่อจะมาเอาผลการคัดเลือกของรอบ1ไม่ได้แล้วผ่านแล้วผ่านเลยดังนั้นตัดสินใจให้ดีนะครับถ้าน้องผ่านการคัดเลือกหลายแห่งนะครับหลายที่แล้วน้องตัดสินใจว่าไม่เอาอะไรเลยไม่อยากจะเรียนที่ไหนเลยนะครับให้เลือกไม่ใช้สิทธิ์นะครับถ้าไม่อยากเข้าเรียนสาขาใดเลยนะครับให้กดปุ่มไม่ใช้สิทธิ์นะครับน้องก็สามารถที่จะไปสมัครรอบต่อไปได้เลยนะครับแล้วไปรอบต่อไปน้องผ่านการคัดเลือกน้องไม่อยากเรียนอีกนะครับน้องก็สามารถไม่ใช้สิทธิ์ไปสมัครรอบต่อไปได้เรื่อยๆทุกรอบนะครับสละสิทธิ์นะครับมันเป็นการยกเลิกการยืนยันสิทธิ์เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อน้องได้ทำการยืนยันสิทธิ์ในระบบ TCAS แล้วคือวันที่7วันที่8เนี่ยยืนยันสิทธิ์เอาไว้แล้วพอปิดระบบนะครับหรือว่าเลือกไปแล้ว3ครั้งอยากจะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจไปเรียนสาขาอื่นที่ไม่ใช่สาขาที่ตัวเองเลือกเอาไว้นะครับน้องต้องเข้าระบบในวันที่9เพื่อที่จะสละสิทธิ์นะครับระบบเปิดให้สละสิทธิ์เนี่ย2ช่วงช่วงแรกคือวันที่9กุมภาถ้าน้องตัดสินใจว่าที่กดไว้เนี่ยไม่เอาละนะครับแน่ๆนะครับน้องวันที่9ก็กดสละสิทธิ์ได้เลยแล้วน้องก็ไปสมัครรอบ2หรือจะรอไปรอบ3หรือจะรอไปรอบ4ก็ได้แต่ถ้าน้อง ยืนยันสิทธิ์วันที่ 7 วันที่ 8 ไว้ แล้วน้องบอกว่าพี่ขอไปสอบแกดแพดวิชาสามัญก่อนได้ไหมในเดือนมีนา แล้วเห็นคะแนนในเดือนเมษาค่อยตัดสินใจว่าจะไปต่อรอบ 3 ไหมไอ้อย่างเงี้ยทำได้นะครับ น้องก็ไปสอบเดือนมีนาเห็นคะแนนในวันที่ 20 เมษาตัดสินใจว่าจะ ไปรอบ 3 ไหม ถ้าตัดสินใจไปรอบ 3 น้องรอให้ระบบเปิดสละสิทธิ์ในช่วงโควต้านั่นคือวันที่ 6 พฤษภา น้องก็เข้ามายกเลิกการยืนยันสิทธิ์ในระบบสละสิทธิ์วันที่ 6 พฤษภา สละสิทธิ์วันที่ 6 พฤษภาเสร็จปั๊บน้องก็จะสามารถไปสมัครรอบ 3 ได้จนถึงวันที่ 10 พฤษภานะครับ สละสิทธิ์ 1 ครั้งได้ไปต่อ ถ้าสละสิทธิ์ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 สละสิทธิ์กดปุ่มสละสิทธิ์อีกนะครับ ระบบจะไม่ให้ไปสมัครรอบต่อไปแล้วนะครับ เช่น น้องยืนยันสิทธิ์รอบ 1 วันที่ 7 วันที่ 8 แล้วน้องก็บอกว่ามาเดี๋ยวไปต่อรอบ 2 น้องก็เลยกดสละสิทธิ์วันที่ 9 แล้วน้องก็ไปสมัครรอบ 2 รอบ 2 ประกาศผลออกมา น้องกดยืนยันสิทธิ์ แล้วน้องเปลี่ยนใจจะไปรอบ 3 น้องก็มากดสละสิทธิ์อีกในรอบ 2 แบบนี้น้องสมัครรอบ 3 ไม่ได้นะครับ เพราะยอมให้กดสละสิทธิ์ 1 ครั้งเพื่อไปต่อ กดครั้งที่ 2 ไม่สามารถไปต่อได้นะครับ ดังนั้นตัดสินใจวางแผนให้ดีนะครับ